สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นไม้แรกนะคะ ใน อี พี ที่ หกสิบ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็เราพูดถึงตอนเนี้ยเราเปิดตัวมาด้วยเนี่ย BITCOIN ลงหนักก็อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น เนี่ย ตัวภาพ BITCOIN อ่ะก็ลงมาระดับนี้ละ แต่ถามว่าคือฝรั่งก็เคยให้ ตอนเนี้ยหุ้นไม้แรกอ่ะก็มีเล่น BITCOIN ด้วย หุ้นไม้แรกก็ช่วงที่มันแรลลี่ขึ้นมาแพงๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็สองล้านอะไรเงี้ย แล้วมันพักตัวลงมาแถวๆเนี้ย ฝรั่งมันก็ให้แนวรับประมาณ สองหมื่น บวกลบ แต่ว่ามันลงไม่ถึงแล้วมัน rebound ขึ้นไป ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันทำ double top แล้วก็ลงมา ทีนี้มันลงมาหลุดหลุดฐานแหละ ตรงนี้ที่รับเยอะๆ ตอนนี้เริ่มหลุดฐานแล้ว ถามว่าแถวๆนี้มันอาจจะซึมๆลงไง แต่ยังไม่เห็น ถ้ามันต้องให้มันแบบออกข้างอ่ะ คือมันลงมาแรงๆก็ให้ต้องต้องแบบเห็นแบบลักษณะที่มันยก low ยก high นิดนึง แล้วก็คือแบบมีเด้งแรงๆให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถอยลงมาเงี้ย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องให้มันแบบว่าคงจะพัก ถ้ามันไม่ไม่ไม่แบบเด้งแรงแล้วย่อลงมา ก็คือต้องให้มันแบบเป็นแรงขายแห้งๆอยู่นานอยู่อีกสักพักเลยอะ ถึงจะเห็นลักษณะเห็นแบบว่า เออ มันเริ่มแบบ เริ่มแบบจะเริ่มกลับตัว ตอนนี้ก็ลงยังลงอยู่ เพราะฉะนั้นจากภาพ BITCOIN ที่ที่เป็นประมาณอย่างเงี้ย คือก็คือลงแรงๆ แล้วก็มีข่าวว่ากองแบบพวก fund คริปโตเริ่มโดน force sell ก็คือขายโดนโดนขายออกมา เริ่ม force sell ขายออกมาแรงๆอย่างนี้ละ โอกาสที่ยังยังยังไม่น่าเข้ารับนะคะ ต้องรอให้มันรอให้มันแห้งกว่านี้อีกนิดนึง แรงขายแห้งอยู่ตอนเนี้ย ก็พูดง่ายๆรายใหญ่เริ่มแบบขายของออกมาแล้วอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งรีบเอา อย่าเพิ่งรีบไปรับมีด ส่วนตัวที่เป็น BITCOIN ในประเทศก็จะเห็นว่า เจ ที เอ ก็ลงเยอะ ซิกาลง ยุพาฟอร์ ก็อาจจะซึมลงได้อีกตามราคา BITCOIN นะคะ ตัวนี้ก็ระมัดระวังอย่าอย่ารีบเข้าไปรับมีดกัน ใจเย็นๆ แล้วก็ตัวสัปดาห์ที่แล้วที่เราเคยพูดถึงนะคะ ก็หาจังหวะกันเอาเอง ตอนนี้ก็เริ่มแผ่วแล้วไม่มีไฮใหม่นะคะ แผ่วไม่ทำไฮใหม่ก็ระมัดระวังอีกเหมือนกัน ก็คืออาจจะแบบเริ่มเริ่มเข้าสู่เฟสพักแล้ว คราวนี้สัปดาห์หน้าเรามาดูภาพเซตดาวโจนส์ปิดบวกลบแคบๆนะคะ ดาวโจนส์เมื่อวันเดี๋ยวนะ ดาวโจนส์เมื่อวัน อุ้ย กดผิด เดี๋ยวผิดหน้า วันศุกร์ ดาวโจนส์วันศุกร์ปิดลบสามสิบ ก็คือตอนที่เป็นตัวฟิวเจอร์ ตอนกลางวันเนี่ยบวกสองร้อย แต่ก็ยังปิดไม่ได้นะคะ ดูแค่ตอนปิดก็พอ ก็แสดงว่าวันจันทร์ยังมีโอกาสแบบเซ็ตอาจจะซึมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยฮ่องกงที่ฮ่องกงจีนสิงคโปร์ที่บวกมาเนี่ยอ่ะ ที่บวกมาตอนช่วงนี้วันจันทร์อาจจะซึมๆ เดี๋ยวดูหน้าหุ้นกัน ก็ต้องดูจังหวะตลาดอีกทีจับ คือมันต้องตอนนี้ลักษณะการเทรดเนี่ยมันเหมือนจับจังหวะรายวัน ต้อง นักลงทุนควรแบบว่าเข้าถ้าไม่มี Aspen หรือว่าอะไรเงี้ยก็เข้าไป Investing แล้วก็ดูฟิวเจอร์ดาวโจนส์ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าวันที่อย่าง วันพฤหัสที่ลงแรงๆ มันมาบ่ายช่วงบ่ายอะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ ค่อยเปิดมาเปิดบ่ายสองมาลบสามร้อยลบห้าร้อยลบหกร้อยเออ ก็เลยทำให้ ทำให้ตลาดเราอะแบบมันมันเราไม่รู้เนาะมันก็เลยไม่แน่ใจก็ต้องขายออกมาก่อน ก็ภาพตลาดยังค่อนข้างจะผันผวนอยู่ค่ะ จากนั้นเนี่ย โอเค แล้วเราก็มาดูตัวหุ้นกันเลย ตัวหุ้นที่เราจะนำเสนอกันสัปดาห์นี้ ตัวแรกนะคะ ก็คือเรา หุ้นไม้แรกก็ดูวันพฤหัสมันมันเล่นแรงๆเนาะ วันศุกร์มันก็ยังโอเคเงี้ย หุ้นไม้แรกก็มองว่าข่าวท่องเที่ยวก็จะมี RP ASIA แล้วก็ ROH แต่ว่าเนื่องจากว่า เราดูที่ RP เนี่ยมันปิดดี เราก็เลยมองว่าแนวโน้มที่มันจะกลับมาแบบ มันมีแนวต้านหลักๆก็คือประมาณสามบาท ก็ลุ้นนะคะว่าข้ามได้หรือเปล่า เพราะว่าสามบาทเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งเนี่ยมันไส้มันทำสามบาทไม่ผ่านสามบาทไม่ผ่าน ตอนนี้ก็เลยหุ้น หุ้นไม้แรกก็มองว่าที่สามบาทเนี่ย เป็นอะไรที่ ถ้ามันข้ามได้เนี่ยก็ ก็แบบ ถ้าข้ามได้ก็จะไปตรงไหน เดี๋ยวตอนนี้ก่อนนะ เห็นตอนนี้อยากให้เห็นก่อนว่าตรงเนี้ยสามบาทสามบาท สามบาทเนี่ยเป็นแนวต้านหลักๆเลย แต่ถ้าข้ามได้ก็บวกขึ้นไปอีกนิดหน่อยเนาะสามบาทสิบสี่ คือบางทีมันหลอกได้ แสดงว่าเวลาเราเล่นเนี่ยแนวสามบาทเนี่ยเป็นแนวที่เรียกว่าคัดลอสอะ คือถ้ามันหลุดสามบาทเราต้องคัดลอสแต่ถ้าเราเล่นเนาะเลยสามบาทเราอาจจะแบบวัดดวงกับมันนิดนึงอะว่ามันจะแบบพุ่งไปไกลไหมก็คือแนวสามบาทบวกลบแต่ถ้าตรงเนี้ยมันยังไม่ถึงสามบาทเปิดทรงๆ แล้วแบบ ย่อลงมา มันแนวรับที่เท่าไหร่เออเนี่ยถ้ามันแบบมันไม่เล่นเนาะเปิดลงมาแล้วซึมซึมซึมถอยเงี้ยเราอาจจะยังยังไม่เข้า แต่ถ้าเปิดมาแล้วแบบไปต่อได้อะ ก็แนวสามบาทเป็นแนวต้าน แล้วก็ ขึ้นไปเกินสามบาทก็ คือเป็นแนวสามบาทก็จะเป็นทั้งแนว แนวต่อไปก็คือสามหนึ่งสี่ ที่เป็นแนวต้านอีกนะอันหนึ่ง แล้วก็ถ้าย่อลงมา ถ้าย่อลงมารับก็ประมาณนี้แหละค่ะ เอาไปเลย สองจุด สองจุดหกศูนย์ ก็สองห้าแปดเนี่ย สองห้าแปดเนี่ยค่ะ เป็นแนวรับ อืม แถวๆเนี้ย สรุปสั้นๆ ก็คือถ้าไม่ไปย่อดู สองห้าแปด เป็นแนวรับ รับไหวไหม รับไม่ไหวอาจจะ ต้องมี stop loss อีกรอบนึงนะคะ ถ้ารับไม่ไหว แต่ถ้ารับอยู่เนี่ย ก็เล่นยังเล่นในกรอบบวกลบแบบ ขึ้นไป สองบาทแปดสิบ ถอยลงมา ก็บวกลบสามบาท ก็เล่นในกรอบนี้ก่อนค่ะ สำหรับ RP แต่ก็หุ้นไม้แรกก็รอรอดูจังหวะ มันพอมันปิดดีเนี่ยก็เลยมีลุ้นว่า เออ สามบาท สามบาทสิบสี่ จะได้เห็น ตัวต่อมาที่เราจะดูก็คือ FSmart ตู้เต่า ตู้เต่ากลับมาเล่นวันศุกร์ไม้แรกนะคะ วันศุกร์เพราะว่าออกลงทุนแมนเนาะ ก็คือใครมีแบบดู YouTube ลงทุนแมนเนี่ย ก็ลงทุนแมนก็ไปไลฟ์ตู้เต่าอีกรอบนึง ก็มีข่าวว่าคือตู้เต่าจะ ไอ พี โอ และตัว Ford กับ S-Smart เนี่ยก็เป็นอะไรที่ก็เป็นถือตู้เต่าอยู่ ทีนี้ แล้วนี้ไอ้ทำไมเราถึงเลือกตัว FSmart FSmart มันทำเนี่ย Double Bottom เราก็ดู ดูแนวตรงเนี้ย เรามองว่าราคาตรงเนี้ยเป็น Double Bottom มันไม่หลุดแล้วมันเริ่มแท่งแรก เราก็เลยว่าเออ มันเริ่มกลับมาเล่น ราคายังไม่แรง วอลลุ่มยังไม่เข้า ทีนี้เราเรามองแนวต้านที่เท่าไหร่ พอเราเห็นละ มันเป็น Double Bottom ละ เล่นกับตัว เล่นกับตัวก็แนวต้านก็เนี่ยค่ะ สิบ เมื่อวัน วันศุกร์นะคะ ก็จะมีแนวต้านที่ สิบแปด สิบแปดแปดสิบ ข้ามได้ก็ สิบเก้า ยี่สิบ คือดูแล้วระหว่างวันเนี่ย สตรองมากมาท้ายตลาดเริ่มแผ่วๆเนี่ย จะจะสังเกตว่าคือเช้าเนี่ยก็จะเล่นแรงๆแล้วบ่ายก็แผ่ว มันมันไม่มีใครคือพูดง่ายๆก็นักลงทุนไม่ค่อยกล้าถือหุ้นอ่ะเพราะว่ากลัวว่าถ้าดาวโจนส์แบบกระแทกแรงๆเนี่ยเปิดมาเนี่ยแสดงแสดงว่าตอนตอนเช้าเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าไปเล่นเก็งกำไรหรือทำกำไรกัน แต่ก็ยังมีมีโอกาส เก้าบาทยี่เอ่อสรุปแล้วนะคะ ก็รอดูแนวรับก็ประมาณนี้ค่ะ สิบแปดจุด แนวรับอยู่แถวๆนี้ สิบแปดสี่ศูนย์ ที่จะเป็นราคาปิดแล้วมันไม่หลุดเนาะ แล้วก็แนวต้านก็คือราคาเดิม สิบแปดแปดสิบ ข้ามได้ก็ สิบเก้ายี่สิบ นะคะ ตู้เต่า double bottom รอ return แต่ว่าอย่าไปหวังมันพอดีมันมันเล่นมาแล้วอ่ะ มันเป็นจังหวะเด้งอ่ะ มันอาจจะแบบคือไม่ไม่ได้ร้อนแรงมาก ขึ้นขึ้นไปก็ คือมันอาจจะแบบไม่ไม่ได้แบบร้อนแรงเหมือนตอนรอบที่แล้วอ่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าหุ้นมันเล่นไปแล้วเนาะ มันมีคนติดอยู่บ้างอะไรเงี้ย อันนี้คือมันร่วงลงมาแรงๆเงี้ย เราก็เล่นจังหวะแถวๆเนี้ย ถ้าเกิดแบบมันเบรกมันขึ้นไปถึง ยี่สิบ บาทตรงเนี้ย จะเป็นจะผ่านยากนิดนึง เพราะว่ามันติดติดติดรับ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 แล้ว เหมือนแบบเขารับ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 เสร็จไม่ผ่านเว้ย ตกลงมาหลุดเงี้ย เออ ตรงเนี้ยจะมีคนคนที่ติดอยู่ก็อาจจะมีแรงขายหนาๆออกมานะคะ สำหรับตัวตู้เต่า ยี่สิบ ยี่สิบ เป็นแนวต้านเนาะ ก็คือตั้งแต่ สิบเก้า แปด ยี่สิบ บาทบวกลบเนี่ยต้องระวังละ แต่ตอนโซนเนี้ยที่เราอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ไม่ค่อยน่ากลัวมากเท่าไหร่สำหรับตู้เต่า โอเค อีกตัวหนึ่ง จริงๆแล้ว มันก็มีหลายตัวนะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ เออ ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะนี่เท่าไหร่ เอาประมาณสองตัวนี้ก่อนละกันค่ะ สัปดาห์นี้ เล่นน้อยๆดูไปเรื่อย แต่ว่าเออ ตัวกลุ่มท่องเที่ยวที่อยากจะพูดถึงนะคะ พูดแบบรัวๆแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าท่องเที่ยวมาก็ตัวเนี้ย ตัวก็ ถ้ากลับมาเล่นท่องเที่ยวที่มันเป็นตัวเล็กๆก็ยังเป็นตัวเก็งกำไรนะคะ ก็จะมีเอเชียนมันก็ยังเล่นเป็นไส้ๆอยู่ค่ะ ขนาดกราฟคือเหมือนกับว่าตอนนี้เอเชียน ก็เล่นเช้าเหมือนกัน สรุปก็คือพูดง่ายๆนะ เราถ้าเราเล่นประมาณแถวเช้าๆเนี่ย เรา ตอนเช้าๆเปิดตลาดมามีแรงมีวอลุ่มช่วงสักชั่วโมงการเทรดสัก ตั้งแต่เปิดตลาดถึง ก่อนเที่ยงเนี้ย ก็ยังมีหุ้นให้วิ่งร้อนแรงอยู่ แต่พอใกล้ๆเที่ยง ตั้งแต่ใกล้ๆเที่ยงหรือว่าหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ย ดูเขาก็จะแบบว่าเหมือนจะมีบางกวนที่แบบ เออ หยุดแล้ว หยุดแล้ว พอละ อะไรเงี้ย ก็เรามาระวังไอ้วอลุ่มตรงนี้กันนิดนึง อ่า ตัวเอเชียนก็จะมี แนวต้านที่ เจ็ดบาทหกสิบ นะคะ ท่องเที่ยวมาแล้วก็เกาะเกาะเกาะกระแสแล้วก็วิ่งวิ่งตามเขาไป เจ็ด เจ็ดจุดหกศูนย์ แนวต้าน แล้วก็ถ้าข้ามได้ก็ แปดบาทเนาะ เอาตัวเลขกลมๆแล้วกันค่ะ เนี่ยเป๊ะมาก แต่ถ้าเกินทะลุ แปดบาทไปได้นี่ก็แถวๆนี้ค่ะ แปดบาทแปดสิบ หุ้นมันเบาๆบางๆอะค่ะ แถวเนี้ย แถวตรงแนวเนี้ย ดูแล้วถ้า หลุดเจ็ดบาทก็รับตรงนี้เลยค่ะ หกแปดห้า แต่ถ้าไม่หลุดทรงๆไม่มีอะไรเงี้ยเห็นมาก็ใส่เลยค่ะ เล่นเลย เล่นตามเลยเพราะว่า bid offer บางไม่หนามาก ลากง่าย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เล่นดีนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย ขาขึ้นนี่แบบวิ่งแรงเลย แต่ขาขาตอนบ่ายนี่อ่อนใจเลยอะ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อาจจะแบบถ้าหากเขาเล่นแล้วหรือหรือกลับมาเล่นก็แนวเนี้ยค่ะ สี่จุดเก้าศูนย์ เนี่ย เป็นแนวต้านนะคะ ถ้าเล่นแล้วก็เล่น follow ตามเลยค่ะ แนวรับก็ประมาณนี้ค่ะ บวกลบ ตรงนี้ก็คือวันนั้นปิด วันพฤหัสปิดโล สี่จุด ปิดต่ำที่ประมาณ สี่บาทสี่สิบ อ่ะ แล้วเปิด เปิดเช้ามาก็ สี่บาทห้าสิบ กว่า แล้วก็วิ่งขึ้นไป แล้วก็ถอยพักตัวลงมา สำหรับ ROH ก็เล่นในกรอบประมาณนี้แล้วกันนะคะ ROH Asian RP แล้วก็มี FSmart จริงมันมีอีกสักสองสามตัวแต่หุ้นไม้แรกรู้สึกว่ามันก็ไอ้นี่นะอ่ะ ก็ยังเราทำการบ้านมาแล้วเนาะ เอาอีกสักหน่อย อันนี้หุ้นไม้แรกก็ เพราะมันเล่นพฤหัสศุกร์แรงละตอนเนี้ยหน้าหน้าเทรดมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เคอรี่ เคอรี่ เคอรี่ก็คือแฟดมันแผ่วไปอ่ะ เขาก็เลยแบบเออเอา story แฟด แฟด แฟดมันมีปัญหา เห็นใน YouTube แล้วว่า พนักงานมันออกเยอะแฟด แต่ อุตสาหกรรมนี้มันก็ยังมีตัวแบบว่ามีหน้าใหม่เข้ามาเล่นเยอะ ตอนนี้ ก็คืออยู่ในแนวต้าน ไม่รู้ว่าจะข้ามได้ไหมสำหรับเคอรี่ แนว ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์เนี่ยเป็นต้านของมัน ก็ไม่รู้ว่าจะข้ามได้ไหม เอางี้แล้วกัน ถ้าข้ามได้ไปไหนต่อ เออ ถ้าข้ามแนวนี้ได้ เรา ถ้าข้ามแนว ยี่สิบสี่ห้า ได้ เราไปไหนต่อ มองไปข้างหน้าดีกว่า แต่ถ้าข้ามไม่ได้ก็ลงนะคะ มองก็ยังมองแบบกลับบกลงมางบไม่ดีเนาะ งบยังติดลบอยู่ ไม่ได้หมายความว่าคู่แข่งหายไปรายเดียวแล้วรายอื่นจะต้องหายไปด้วยเนาะ ก็อัน อันนี้ก็เลยระมัดระวัง แต่ถ้ามองในแง่เทคนิคตอนเนี้ยมาเจาะแนวต้านละ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อเนี่ยก็ว่ากันอีกที ถ้าไปต่อไปตรงไหน อุ๊ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอตีอีกรอบนะคะ รู้สึก ตีตรงนี้ตีผิด เออ ตัวนี้สิ เลือกเมนูผิด A B เท่ากับ C ไป D โอเค ก็คือ ถ้าเคอรี่เนาะ ข้าม ข้ามแนว ข้ามแนว ยี่สิบสี่จุด ข้าม ยี่สิบสี่จุด เนี่ย หกศูนย์ ที่มันจะคิดที่ ไฮ ก็คือ ความ ก็คือเบรก เบรก เบรกหนึ่งก็คือประมาณต้านต่อไปคือ ยี่สิบหกจุด ยี่สิบหกจุดแปดห้า แล้วก็ ขึ้นมา ก็จะขึ้นมา คราวนี้ถ้าเบรกขึ้นมา ยี่สิบหกจุดแปดห้า ได้ก็ทดสอบเนี่ย แนวประมาณสาม บวกลบยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยค่ะ สองแนวเนี่ย ตึกตึก ตึกตึก อ่า เอาตามเทคนิคนะคะ แต่งบ งบเนี่ยยังติดลบเยอะ พูดถึงงบแล้วติดลบเท่าไหร่เราก็ดูได้เนาะ เราก็มาดูกันตัวงบนี่เคอรี่ติดลบ สี่ร้อยกว่าล้าน ไตรมาสแรกติดลบ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ทุนหนา อุ้ย ก็อันนี้ก็ฝากไอเดียไว้ ถ้าเบรกก็ซื้อ ถ้าไม่เบรกก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ถ้าไม่ข้าม ยี่สิบสี่ห้า ไม่ยุ่งด้วย แต่ถ้าข้ามได้ก็รอลุ้นกันดู โอเคค่ะ วันนี้หุ้นไม้แรกก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังก็ขอให้ท่านโชคดีปลอดภัยในการลงทุนได้กำไรกันนะคะ แล้วก็ยังต้องรักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ